เพื่อนๆเอสุรภาชาแนลค่ะวันนี้เอจะพามาทดสอบน้ำผึ้งนะคะด้วยความรู้ทางเคมีที่ได้ร่ำเรียนมานะคะตอนนี้มีน้ำผึ้งอยู่สองขวดนะคะก็คือนี่ไม่ใช่ขวดเหล้านะคะแต่เป็นขวดเหล้าที่ผ่านกระบวนการล้างเรียบร้อยแล้วแล้วนำมาบรรจุน้ำผึ้งนะคะสาเหตุที่เราใส่ในขวดแก้วเพราะว่าจะทำให้สามารถเก็บน้ำผึ้งไว้นานและไม่มีกลิ่นของพลาสติกติดนะคะเมื่อโดนความร้อนค่ะนะคะอันนี้เป็นหงทองขวดเล็กนะคะแล้วนี่ก็เป็นน้ำผึ้งอีกหนึ่งแหล่งที่มาเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นหงทองขวดใหญ่นะคะขวดกลมกับขวดแบนนะคะอุปกรณ์และก็วัสดุในการใช้ทดสอบก็มีน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้งสองชนิดมาเปรียบเทียบกันมีช้อนนะคะช้อนก็ต่างต่างชนิดต่างอันนะคะต่อชนิดนะคะแล้วก็มีแก้วสองอันมีกระดาษทิชชู่ค่ะกระดาษทิชชู่นะคะเป็นวิธีการทดสอบก็ง่ายๆค่ะถ้าเกิดเราไปซื้อน้ำผึ้งนะคะหรือเราอยากทดสอบก่อนที่จะซื้อแต่ไม่รู้ว่าพ่อค้าแม่ค้าจะให้เราทดสอบหรือเปล่านะคะเราก็ทำการฉีกกระดาษทิชชู่นะคะทำการฉีกกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะแล้วก็ฉีกกระดาษทิชชู่แบบนี้แล้วก็เปิดค่ะรู้สึกว่าหมาก็อยากทดสอบเหมือนกันนะคะว่าอันไหนเป็นน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งเทียมนะคะแล้วก็เปิดน้ำผึ้งที่เราได้มานะคะอ่ะมาใกล้ๆค่ะไม่รู้จะวางตรงไหนอ่ะเทใส่ช้อนก่อนตอนนี้เราไม่รู้นะคะว่าอันไหนเป็นน้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งเทียมนะแต่เอรู้อยู่แล้วนะคะว่าอันไหนแท้อันไหนเทียมนี่คือแช่ตู้เย็นไว้นะคะอ่ะแล้วก็ทดสอบนะคะถ้าเกิดเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะจะต้องเป็นน้ำผึ้งที่ผ่านกระบวนการเก็บเกสรดอกไม้นะคะแล้วก็นำไปแปรรูปโดยตัวผึ้งนะคะนำไปแปรรูปโดยตัวผึ้งอ่ะหยิบขึ้นให้หน่อยค่ะฝั่งโน้นนี่ค่ะนี่ไม่ไหวอ่ะจบแล้วทิชชู่ของเรานั้นหนาเกินไปนะคะวิธีการก็คือตัวนี้ก็เป็นเสมือนเยื่อเลือกผ่านนะคะ เยื่อเลือกผ่านที่น้ำผึ้งจะสามารถซึมผ่านไปได้นะคะวิธีการดูก็คือถ้าเกิดเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะจะไม่มีตะกอนของน้ำตาลเพราะว่าถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้จะเป็นชนิดของน้ำตาลกลูโคสและฟรักโตสนะคะเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่สามารถซึมผ่านเยื่อเลือกผ่านโดยไม่มีการเกาะของน้ำตาลอยู่นะคะ อ่ะก็จะเห็นกันชัดๆนะคะว่าตัวนี้มีการซึมผ่านเยื่อเลือกผ่านได้ชัดเจนค่ะ เห็นไหมคะคือไม่มีการตกตะกอนของน้ำตาลอยู่เลยนั่นเองนะคะถ้าเราพลิกอีกด้านหนึ่งนะคะ พลิกอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะไม่เห็นตะกอนของน้ำตาลอยู่แต่เราลองมาทดสอบอีกอันหนึ่งค่ะ อ่ะเราก็ลองดูนะว่าตัวนี้จะเป็นน้ำผึ้งอะไรนะคะ ต่างแหล่งที่มานะคะเวลาเราไปซื้อคนขายก็รู้ว่าน้ำผึ้งแท้มีรังผึ้งให้ด้วยนะคะ รู้สึกจะมีแก๊สด้วยนะคะตัวนี้ <laughs> รู้สึกจะมีแก๊สอัดแก๊สด้วยหรือเปล่าคะเอามาดูนะคะ <laughs> เอา มาดูตัวนี้ค่ะ อ่ะจับขึ้นให้หน่อยค่ะฝั่งนั้น อ่าปึ๊บจะแท้ไหม มาดูกันนะคะ เนี่ยเห็นไหมล่ะ หลุดแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะเห็นไหมคะสิ่งที่แตกต่างของน้ำผึ้งสองชนิดนี้ตัวนี้จะมีตะกอนเห็นไหมคะตะกอนน้ำตาลคือมีการผสมน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เห็นไหม อ่ะเห็นชัดเจนไหมนี่อ่ะ โอ้ยนะ อ่ะ คนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือตะกอนของน้ำตาลกลูเอ่อน้ำตาลทรายนะคะที่เราเรียกว่าน้ำตาลซูโครสนะคะเห็นชัดไหมคะท่านผู้ชม คือเป็นเป็นน้ำน้ำผึ้งแท้ที่ผ่านกระบวนการผสมนะคะเพราะว่ามีตะกอนฟองพวกนี้ติดอยู่ถ้าเกิดเขาผสมพวกน้ำตาลซูโครสที่เป็นตระกูลของขัณฑสกรนะคะมันจะตกตะกอนให้เห็นชัดเจนมากกว่านี้ค่ะ ไหนไหนมาดูตัวนี้อ่ะมาดูตัวนี้อ่ะ เละเทะอ่ะ Help me please อ่ะถ้าเป็นตัวนี้อ่ะเห็นไหมคะ ทำยังไงพี่นายช่วยด้วย <laughs> อ่ะ เออ นี่เห็นไหมคะ ตัวนี้จะไม่มีตะกอนเห็นไหมมันจะใส ที่จริงแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ เราก็จะเห็นว่าตัวนี้จะซึมผ่านมาด้านล่างเนี่ย ชัดเจนค่ะ คือไม่มีตะกอนติดเห็นไหมคะ อันเนี้ยจะไม่มีตะกอนติดเลย เนี่ยจะซึมผ่านเยื่อเลือกผ่านหรือทิชชู่ของเราได้แบบชัดเจนมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่า นี่แหละคือวิธีการทดสอบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ อ่ะ หยิบขึ้นสิ อ่ะ ถ้าเป็นตัวนี้เราจะสังเกตเห็นเป็นฟองเนาะ นี่คือตะกอนของน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลซูโครสที่เขาผสมลงไปให้เรานะคะ แต่ผสมไม่เยอะ แต่ถ้าเป็นพวกขัณฑสกรหรือ ดีน้ำนมที่เราซื้อแล้วให้แทนความหวานได้เยอะนะคะ มันก็จะเป็นตะกอนพวกนี้ติดอยู่ตรงกระดาษทิชชู่ของเราเห็นได้ชัดเจนค่ะ แล้วก็จะมีแค่บางส่วนที่ผ่าน ส่วนที่ลงไปผ่านกระดาษทิชชู่นี้คือส่วนของน้ำผึ้งแท้ค่ะนะคะ ส่วนที่ติดอยู่ด้านบนก็คือส่วนของน้ำตาล น้ำตาลทรายที่เขาผสมลงไปในน้ำผึ้งให้เรานะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆได้ความรู้กันเยอะนะ ความรู้ตัวนี้ได้มาจากปราชญ์ชาวบ้านท่านหนึ่งที่เป็นศึกษานิเทศนะคะ ตอนที่รับการประเมินครูผู้ช่วยนะคะ ท่านบอกวิธีการทดสอบยังไงก็ วิธีการเลือกก็เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เห็นแล้วว่าตัวนี้นะคะเป็นน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เอมั่นใจเพราะว่าคั้นจากรังร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ไม่บอกท่านผู้ชมตั้งแต่เริ่มแรก ส่วนตัวนี้เขาก็คั้นให้ดูเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้เอาขวดที่คั้นให้เราเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอสุรภา Channel ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ